สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะกับคุณผู้ฟังของ FRI-MON READ นะคะ วันนี้ขอต้อนรับจุ๊บแจงค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวใส่ซาวปรบมือเพิ่ม
เป็นจันทร์สิ้นเดือน เป็นจันทร์สิ้นเดือน
เย้ เงินเดือนออกแล้ว มีตังไปดูหนัง
<laughs> ออกแล้วหมดแล้ว
ออกไปแล้ว ก็วันนี้
ก็เอะคะ <laughs> ตามสัญญาก็คือเรามีห้าวีคเดือนนี้เราก็เลยจะมาทำ special clip นะคะ ซึ่งเรามี special clip มา สิบสาม อี พี แล้ว โอ้โห นึกว่าแบบไกลมาก
<laughs> ก็ทำมาประมาณนึงแล้วเนาะ ก็สำหรับ Special Clip เอ่อ ในวันนี้เนาะ เราก็มาเหมือนแบบเป็น real time content ครั้งแรก <laughs> ตั้งแต่ทำมา <laughs> ก็คือจะพามาชวนคุยหนังที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็ขอเกาะกระแสหน่อยนะคะ
<laughs> เพราะว่าอยากดูทั้งคู่
<laughs> ใช่ ก็คือวันนี้จะมาพูดคุยและกันชวนคุยเนาะใช่ไหมพิงชวนคุณผู้ฟังคุยเกี่ยวกับหนัง่ที่ไปดูพวกเราก็เพิ่งไปดูมาเรื่องบาร์บี้นั่นเองเนาะแต่ว่าไม่ได้ไปดูด้วยกัน
ใช
<laughs> อันนี้คือฮามาก
เพราะว่าตอนแรกนัดแล้วก็ทีนี้มันตรงกับวันที่เขาไปต่างจังหวัด
เออ <laughs> เราก็เลยต้องแยกกันไปดูแต่ความฮากว่าคือมันก็คือไปดูวันเดียวกันนั่นแหละแต่แบบดูคนละเวลาอะไรอย่างเงี้ยตลกดีก็คือเขาไปดูสายๆป้าพิงไปดูตอนเย็นอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ ใช่เขาไปดูหลังเลิกงาน เพราะวันนั้นจุ๊บแจงหยุดนะคะ ก็เลยแบบไม่ตรงกันเลย
เออ ใช่เพราะว่าตอนเย็นไม่ว่างก็เลยไปดูไม่ได้ก็เลยไปดูก่อนก็คือดูวันเดียวกันด้วยแหละตลกมาก ก็คือ
โอเคค่ะ
วันวันนี้จะมารีวิวเนาะเรียกว่ารีวิวชวนชวนคุยละกันเนาะว่าไปดูมาเป็นยังไงบ้างเรื่องบาร์บี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังไปฟังไปไปดูกันหรือยังเนาะแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนไปดูแล้วไหมเนาะ
ใช่ เพราะว่ามีรีวิวเยอะมากเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแบบเป็นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบาร์บี้ที่เพิ่งไปดูมาอาจจะมี spoil บ้างบางส่วนแล้วก็เรื่องย่อคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยดูอยากแต่อยากมาฟัง spoil มันก็คือแบบเป็นเรื่องของโลกโลกของบาร์บี้ที่มีแต่บาร์บี้ที่มีแต่ความสุขเนาะแล้วพอดีวันหนึ่งบาร์บี้มันเกิดคิดเกี่ยวกับเรื่องความตายแล้วก็เจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดในตัวเองมันก็เลยต้องไปค้นหาสาเหตุและไปแก้ไขในโลกมนุษย์ก็จะเป็นความวุ่นวายตามมานั่นเองค่ะก็เรื่องนี้เนาะบาร์บี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีก็ผู้กำกับก็ขึ้นชื่อเอาจริงๆตอนแรกอะต้องถามพิงก่อนหรือพิงถามเขาก็ได้
อืม
<laughs> ผู้ชวนคุยตอนแรกตอนแรกแบบสนใจไหมหรือไม่สนใจหรือสนใจเพราะอะไร
สนใจ เพราะจริงๆ คือบาร์บี้มันก็เหมือนเป็นแบบตุ๊กตาที่เด็กๆเล่นเนาะเหมือนบ้านเขาเขาก็จะเล่นแบบตุ๊กตาตั้งแต่เด็กๆเป็นแบบชอบเลี้ยงลูก ชอบเลี้ยงตุ๊กตาเพราะว่าเขาว่าคนแบบลูกคนเดียวอ่ะแล้วเขามีเพื่อนเป็นตุ๊กตานึกออกปะ
เออเออเออซื้อของแท้ไหมนี่ก็แบบเล่นแต่ไม่เคยเล่นของแท้เลยอ่ะ <laughs> แพ
ไม่ <laughs>
ง
คือแบบตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดเหมือนจะแบบเอื้อมไม่ถึงเพราะว่าแบบในในต่างจังหวัดมันยังไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี้ยเออแล้วถ้าเกิดว่าซื้อก็คือต้องเป็นแบบคนป้านะที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยที่ไปฝากอะไรเงี้ยก็เป็นตุ๊กตาตัวอื่นมากกว่า เมื่อก่อนมันจะมีตุ๊กตาแบบที่มันไม่ใช่บาร์บี้ของแท้มันก็จะคล้ายๆเนาะอันนั้นก็คือแบบ
อ่า เออเออเออใช่ใช่เขาว่าเล่นอันนั้น
เออ แต่สมัยนี้คือแบบเราเรียนรู้ว่าแบบว่าลิขสิทธิ์เป็นยังไง <laughs> ก็เดี๋ยวนี้น่าจะเข้าถึงแบบ
ก็คือ เออเออนั่นสิเออแล้วก็ในส่วนของ
บ้างอะ
teaser พิงว่าไงหลังจากที่แบบเออเรามีเราเรารู้จักเราเล่นบาร์บี้มาก่อนอะแล้วพอเรามันจะมีหนังแล้วเราดู teaser สนใจไหมสนใจจากอะไรไหม
คือจาก teaser อะตอนแรกคาดหวังว่ามันจะต้องแบบว้าวสนุกมากอะไรเงี้ยแบบเออคือมันคนละเรื่องมันคนละเขาเรียกว่า เดี๋ยวการดำเนินเรื่องอะมันคนละแนวกับที่เราคิดสมมติว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นบาร์บี้ดินแดนมหัศจรรย์อะมันต้องมีบาร์บี้ที่อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ทั้งเรื่องแน่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะมีแบบไปในโลกมนุษย์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคิดเอาไว้ว่าบาร์บี้ที่อาจจะหลุดมาจากโลกข้างนอกแล้วก็มาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์แบบจริงๆจังๆแบบนานๆแล้วก็ค่อยกลับไปหรือว่าไม่กลับไปหรืออะไรสักอย่างคือคิดประมาณนั้นเว้ยแต่พอมาดูหนังมันก็แบบ
เออความคาดหวังตอนแรกอะเนาะ
อ้าวเฮ้ย
มามาขอขอส่วนของเขาว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปประเด็นถัดไปในเรื่องการสำหรับเขาตอนแรกนะก็คือเขาเขาก็เล่นบาร์บี้แต่เด็กแหละแต่ไม่ใช่เหตุผลในการอยากดู
เออ เออเออเออ
<laughs> คือเขาก็เห็น teaser เว้ยเขาชอบฉากหนึ่งฉากที่ให้มันให้เลือกระหว่างส้นสูงกับรองเท้าแตะเขารู้สึกว่ามันเป็นการเลียนแบบ The Matrix ดีอะแบบจะไปค้นหาโลกแห่งความจริงหรือจะอยู่ในความฝันต่อไปแล้วมันก็เล่นมุกใช่ไหมว่าเอารองเท้าส้นสูงละกัน
อืม
<laughs> แล้วก็เลยว่ามันน่าจะสนุกมั้งแล้วพอดู teaser ปิดจบอ่ะมันจะปิดด้วยคำพูดที่ว่ามนุษย์อ่ะมีเพียงจุดจบเดียวแต่ว่า ideal forever เออเขาชอบตรงนี้เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความอะไรบางอย่างชอบชอบ message เนี้ยใน teaser เว้ยก็เลยว่าอยากดูจริงๆก็คือณตอนเนี้ยมันมีสองเรื่องเนาะ Oppenheimer กับ Barbie ก็คือไปดูสองเรื่องเลย <laughs> แต่ว่าในส่วนของ Barbie ก็คือสนใจชอบตรงเนี้ยแหละชอบตรงฉากให้เลือกรองเท้าแล้วก็ key message ตอนจบ teaser เออประมาณนี้แล้วแบบเออชวนคุณผู้ฟังคุยด้วยละกันว่าเออได้ไปดูมาหรือยังแล้วตอนแรกคาดหวังอะไรแล้วแล้วพอหลังจากไปดู
อืม
<laughs> เป็นยังไงบ้าง <laughs> ถัดมาก็จะมาเออมาคุยกันต่อว่าพอไปดูพิงว่ายังไง
เออ เออ คือ ที่เขาชอบนะก็จะมีแบบความแบบสีสันสดใสเป็นเป็นประจำของประจำตัวละครของบาร์บี้เนาะเหมือนบาร์บี้แลนด์อะไรเงี้ยเขาชอบความสีจัดๆอะไรเงี้ยเออเขาชอบเสื้อผ้าสถานที่อะไรเงี้ยคือเขารู้สึกว่า มันเป็นเหมือนที่เขาแบบเขาบอกว่าเป็นสตูดิโอที่ handmade อะเนาะแล้วเขารู้สึกว่าเออมันคือการตั้งใจทำแต่ละฉากจริงๆมากในในบาร์บี้แลนด์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเข้าใจเออชอบชอบตรงที่แบบมันเล่นมุกอะแบบประมาณว่ามันจิกกัด Mattel เองอะนึกออกปะใน
บริษัทผลิตบาร์บี้
ในในละครในหนังเออ
อ่า
แล้วมันก็จะมีบางคำที่แบบว่ามันหลุดบทมาประมาณว่าเออนี่ก็ต้องไปโทษบาร์บี้แมทเทลโทษอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบที่เขียนมาให้อย่างนี้อะนะอะไรเงี้ยก็จะมีฉากหลุดๆมาเนาะเป็นคำพูดอะไรเงี้ย
เออ เมเทล เออ อุ้ยเออ spoil นะคะทุกคน spoil <laughs> เราแปะไว้หน้าคลิปแล้ว
<laughs>
เออสำหรับเขาเนาะพอไปดูคือเอาเอาสิ่งที่ชอบก่อนก็คือชอบแบบแน่นอนแหละเหมือนชอบตัวละครเคนมากเลย I'm just Ken เพลงนะอยู่ในหัวตลอดคือแบบเหมือนดูเรื่องเนี้ยมันจะมีฉากเต้นและร้องเพลงเยอะใช่ไหมในใจแบบนี่มันแบบละครเวทีลาลาแลนอะไรอย่างงี้เลยป้ารู้สึกแบบได้
อืม
feel แบบนั้นเว้ยแล้วเพลงอ่ะชอบเคนมากชอบเคนในตอนสุดท้ายที่มันมาเต้นรวมกันเคนหลายๆคนอ่ะโคตรชอบเลยแล้วท่าเต้น
I'm just Ken I'm only Ken
choreograph อ่ะ ตลกมาก แล้วกูก็ชอบเสื้อมันด้วยเพลงคือมันคือ Ken Enough ใช่ป่ะมันจะเป็น Ken Enough อะ K E N O U G H อะก็คือแบบเออว่ะเก๋เนาะคิดได้ยังไงแบบสแกนลายเสื้อแบบพอแล้วเคนเคนที่เป็นของบาร์บี้เฉยๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ แต่ตรงเคนดอมนี่ก็คือแบบแอบฮานะแบบล้อเลียน
เออ เออตลกดีอ่ะเคนชอบชอบไลอันเรื่องนี้มากเลยคือเหมือนแบบตลกอ่ะแบบเหมือนเขาตลกธรรมชาติไปนะ
เหมือนเขารู้สึกว่าแบบหนังมันทำให้เราไม่ซีเรียสเนาะทั้งๆที่แบบเคนมันก็กลับมาแบบยึดความปิตาธิปไตยกับบาร์บี้แลนด์แทนก็เป็นเคนแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบ เออคือเคนมาภาคเนี้ยมันดูตลกมากเลยในใจอ่ะมันสามารถขยี้เรื่องเคนได้มากกว่านี้เยอะมากเลยเพราะเหมือนมันอยู่ในโลกบาร์บี้มันดูเป็นเบอร์สองมาตลอดอ่ะแล้วแบบ
อืม
ในไอตอนที่มันท้ายเรื่องแล้วอ่ะมันดูแบบมันมันพอดีมันเป็นหนังโทนที่มันไม่ได้แบบจริงจังมากจริงๆมันขยี้ได้ดราม่าเลยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยแบบมันพยายามดึงความสดใสอยู่
จริง อืม อื ม
<laughs> ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ลึกมาก
อืมเหมือนดาบ้าเขาเรียกอะไรดาบ้าคืออะไรดราม่าดราม่า
เออ กลับมา
<laughs> What ดราม่า
เออเออ
ดราม่าไม่สุดแบบประมาณว่าก็ยังมีความแบบแอบติดตลกของเคนที่มาเฉลยตอนนั้นกับบาร์บี้ว่าเออจะได้รู้สึกบ้างแล้วเนาะกับสิ่งที่แบบตัวเองเคยเจอมาอะไรเงี้ยว่าแบบการที่ละเลยคนอื่นเป็นยังไงเออแต่เอ็นดูนางนะนางก็แบบรักบาร์บี้ของนางอ่ะเหมือนเหมือนนางถูกสาปมาให้รักบาร์บี้เท่านั้น
เออเธอมาเป็นเบอร์สองบ้าง อ่า เออหุ่นบาร์บี้มาโก้ล็อบล็อบบี้ใช่ไหมนางเอกก็คือแบบดีมากรู้สึกแบบ
อืม
เล่นดีดีเลยอ่ะแบบดีแบบเป็นตัวหลักของเรื่องได้แบบสมกับเป็นบาร์บี้ในเวอร์ชั่นนี้ เคนก็คือดีก็คืออย่าแย่งกัน่ดีทั้งคู่
ใช อืมอืมเขารู้สึกว่าไม่มีตัวละครตัวไหนในเรื่องที่ทั้งแบบเป็นตัวหลักแล้วก็ตัวประกอบที่แบบ เป็นแบบหลบหายหลบหายแบบเขาเรียกว่าอะไรวะไม่เด่นเลยอ่ะคือทุกคนแบบมีซีนของตัวเองหมดเลยเวลาแบบเข้าฉากอะ
อ่า
เออก็ชอบนะ
เออเหมือนเป็นละครเวทีแล้วทุกคนมันจะต้องเด่นเท่ากันหมดอะ <laughs> เขารู้สึกอย่างนั้นแบบทุกคนมันจะขึ้นมาเว้ยเออเออเนาะก็แบบเออเป็น
เออ ใช่ บทส่ง
เป็นความสนุกในในในด้านของในมุมแบบ production เนาะก็อย่างที่พิงบอกว่าฉากก็สวยงานแบบที่เขาเซตขึ้นมาใช่ไหมสวยมากชมพูปิ้งเพลงก็สนุกเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องที่แบบ
อืม อืม อืม
จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวัง เอ่อ ความขมเหมือนมันก็ต้องแบบเป็นความขมนิดนึงเนาะ คือก็คิดว่าอาจอาจจะแบบแต่จริงๆอะ
อืม
message ท้าย teaser ที่บอกว่ามนุษย์มีจุดจบเดียวแล้วก็เอ่อไอไอ ideal forever ก็คิดว่ามันสามารถขยี้ให้ดราม่าได้มากนะแต่เขารู้สึกว่าหนังมันยังยังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะมันยังคงความสดใสไว้เขาก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันอาจจะลงไปได้อีกหรือเราจะเอาตรงเนี้ยไปใส่ในภาคสองก็ได้คือเขารู้สึกว่า
อื ม อืม อืม
มันสามารถเป็นบาร์บี้สองที่แบบเป็นเรื่องของเคนได้เนาะ
อืม ใช่ตอนแรกนึกว่าตอนที่แบบบาร์บี้เจอกับคนเออตอนแรกที่เจอนึกว่าแบบบาร์บี้จะตายนะไอ้บทนั้นที่แบบเป็นฉากที่เขาแบบอยู่ในห้องขาวๆกับคนสร้างแมทเทลอะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคำตอบของชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคน is me อ่า อ่าหลังจาก เออเขาก็สงสัยตรงนี้นิดนึงทำไมบาร์บี้อยากอยากเป็นคนวะ
ก็แบบถ้าเอาตามที่ไปดูก็คือมันบอกว่ามันอยากเป็นคนสร้างเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างใช่ไหมเขาน่าจะมีความคิดความรู้สึกว่าแบบ ตุ๊กตาอย่างบาร์บี้อย่างเคนป่ะแบบถูกสร้างมาให้มีความเป็นชายเป็นหญิงอะไรเงี้ยแบบถูกมองจากมุมเดียวป่ะมันไม่มีความเท่าเทียมอะที่แบบตอนแรกมันต้องการจะสื่อป่ะแล้วก็พอมันเห็นเป็นอะ
คือคือ เออเออ อ่ะพิงก่อนพิงก่อน
มันก็เลยแบบบอกให้เคนไปหาตัวตนไงมันเราคิดว่ามันอาจจะอยากให้ตุ๊กตาทุกตัวมีตัวตนป่ะวะ
คือเขาแค่คิดว่าตอนจบของ teaser อันนั้นอ่ะมันจะส่งผลให้ตอนจบบาร์บี้ยังคงเป็นบาร์บี้แต่อยู่ต่อเพื่อส่งต่อความคิดอ่าสดใสหรืออะไรก็แล้วแต่ในความเป็นบาร์บี้ต่อไปหรือเปล่าในความคิดเขาตอนดู teaser แต่พอดีตอนจบอ้าวเออมันก็เป็นอีกแบบเนาะมันไม่ใช่บาร์บี้ยังคงเป็นบาร์บี้มันเป็นมนุษย์ว่ะอะไรแบบนี้
อืม เออ
<laughs> ก็ผิดคาดนิดนึงเออแต่ก็แบบเออ
อืม เอาจริง ใช่ คือผิดคาดแหละแต่ว่าเอาจริงคือแบบพอไปดูก็คือรู้สึกว่าคือเขาก็ดู spoil ไปเยอะนะคนที่เขารีวิวมาก่อนหน้าน่ะแล้วเขาก็แบบบอกว่าเฮ้ยมีความติดตามมากเลยหรือว่าแบบมีความเฟมินิสต์มากเลยหรือว่าแบบเออหนังมันชูผู้หญิงอะไรเขาก็รู้สึกว่ามันก็มีฉากบางฉากที่เขารู้สึกว่า สะท้อนว่าบาร์บี้อ่ะยังคงแบบเออในมุมมองของบาร์บี้มันก็คิดว่าในบาร์บี้แลนด์อ่ะผู้หญิงก็แบบมีความสามารถเก่งทุกอย่างบางครั้งมันก็หลงลืมเคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบหนังๆมันก็พยายามสื่อแหละ แบบประมาณว่าเออแบบสื่อว่าเราไม่ได้แบบหนักจนเกินไปนะบาร์บี้ก็ยังต้องรู้ตัวว่าแบบเฮ้ยต้องมองเคนบ้างนะหรือมองผู้ชายบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เออในส่วนเนี้ยเขาคิดว่ามันมันก็แบบพยายาม
เออก็รู้สึกว่าหนังมันก็พยายามสื่อ
weight ทั้งสองเรื่องแหละไม่ได้แบบเอ่อเทไปทางไหนมากไปเพราะว่ามันก็โอเคดีแบบให้บาร์บี้
อืม จริง
รู้สึกบ้างสิมาเป็น
อืม
เบอร์สองเป็นคนที่ไม่ได้สำคัญ
ร้องไห้
เออแต่ตลกฉากร้องไห้นะที่แบบร้องไห้แล้วลงไปนอนแบบเป็นเหมือนเป็นแบบตุ๊กตาแล้วขยับแบบตุ๊กตาแล้วก็ลงแบบไปหน้าคว่ำอย่างนั้นเขาก็ขำมากเลย
ร้องไห้ ใช่ แล้วก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะผูกเรื่องไปถึงขนาดที่ว่าพอตัวตัวละครในบาร์บี้แลนด์มันเป็นสภาพแบบเนี้ยแล้วมันก็ยังไปลิงก์กับสภาพของตุ๊กตาที่ขายในชีวิตโลกปัจจุบันว่าเฮ้ยมีตุ๊กตาแบบบาร์บี้เศร้าฉันก็ขายบาร์บี้เศร้านะอะไรเงี้ยเคนแบบเป็นเอ่อเจ้าของบาร์บี้แลนด์นะเคนเป็นเคนแลนด์นะเคนก็ขายดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตลกนะมีความแบบลิงก์
เออ เออ โมโจโจ อะไรเฮาของเคนนะ อะไรนะที่มันไปสร้างว่า
เออ เป็นชื่อแบบโอ้ my god ก็คือรู้สึกว่าหนังมันมีความเชื่อมโยงกันดีระหว่างโลกบาร์บี้แลนด์กับโลกมนุษย์เนาะตอนแรกแอบคาดหวังว่าแบบว่าเออหนังมันจะทำให้บาร์บี้ไปทำภารกิจมากกว่านี้แต่ความจริงคือเจอเร็วมากเลยนะกับแบบคนที่แบบมีความฝัน
เออ เออเออ ไปเจอเจ้าของตุ๊กตาเร็วมาก
เออ
อุ๊ย spoil หมดเลยค่ะทุกคน
เจอไวแล้วก็ไม่คิดว่าเออ
<laughs>
เจอไวแล้วก็ไม่คิดว่าจะพากลับมาโลกบาร์บี้ตอนนั้นก็คือแบบอ่ะ เออก็งงว่าแบบคนปกติมันไปบาร์บี้แลนด์ได้เหรออะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
ก็แปลกดีเหมือนกัน
<laughs> spoil หมดเลยค่ะทุกคน
เจอไวแล้วก็ไม่คิดว่าเออ
<laughs>
เจอไวแล้วก็ไม่คิดว่าจะพากลับมาโลกบาร์บี้ตอนนั้นก็คือแบบอ่ะ เออก็งงว่าแบบคนปกติมันไปบาร์บี้แลนด์ได้เหรออะไรเงี้ยก็แบบก็แปลกดีเหมือนกัน
อืม <laughs> ประมาณนี้
โอเค
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
เนาะอ่ะอ่ะอย่างนั้นแบบถ้าจะแบบถ้าเราจะมาสรุป wrap up ความชอบอะไรแบบนี้ให้กี่คะแนนดีพิงเพราะอะไรยังไงดี
เขาให้แปดละกันเพราะเขารู้สึกว่าแบบเรื่องมันมีการผูกต่อต่อต่อไปดีก็ไม่ได้รู้สึกว่าเบื่อตอนที่ไปดูหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะเขารู้สึกว่าก็โอเคแล้วก็เพลิดเพลินกับเอ่อบทบาทแล้วก็สีสันแล้วก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับผู้หญิง
อืมแฟชั่น <laughs> เออเออเป็นของผู้หญิงเนาะเขาเขา
เออ เป็นความฝันผู้หญิง
เออเขาให้เจ็ดเต็มสิบ <laughs> คือแบบในแง่ casting production อะโอ้โห
<laughs>
perfect เลยเขาชอบแบบทั้งเพลงคือตอนนี้เพลง
อืม
I am just Ken ยังคงวนอยู่ในหัวคือแบบตลกอะชอบแล้วก็แบบไปเปิดฟังซ้ำด้วยนะ <laughs> แต่ว่าแบบเออใน
<laughs>
part ของบทเขารู้สึกว่ามันสามารถแบบขยี้เพิ่มเติมได้หรือเล่นอะไรได้อีกหรือบางทีเราอาจจะไปรอลุ้นในแบบบาร์บี้เวอร์ชั่นปีอื่นๆถัดไปก็ได้อาจจะมีตรงนี้เพิ่มเติมอะเนาะ
อืม อืม อืม
แต่โดยรวมเราก็คือแบบโอเคมันเป็นหนังที่แบบดูได้ทุกเพศทุกวัยเขาเห็นแบบแบบครอบครัวจะพาพ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูกเขาก็จะแบบไปดูกันด้วยเนาะคิดว่าควรจะไปแหละแบบพ่อแม่จะได้อธิบายเพิ่มเติม
จริง เออเขารู้สึกว่าเออด้วยความที่บทมันอะเป็นบทในวัยเราอะแล้วทีเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนที่โตมากับบาร์บี้แล้วก็จะเข้าใจบริบทที่หนังต้องการสื่ออะมันอาจจะเด็กอาจจะแบบต้องประมาณไหนอายุเท่าไหร่ที่โตหน่อยอาจจะถึงดูแล้วก็เข้าใจสิ่งที่สื่อสื่อจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กแบบเล็กๆมากหรือเด็กแบบอายุยังไม่มากพอหรือว่ายังยังเจออะไรที่แบบดูเข้าใจยากก็อาจจะย่อยยากนิดนึงนะคิดเองอาจจะประมาณ
อืมใช่ใช่เออเพราะว่าต้องต้องแบบอย่างน้อยต้องแบบเออมีประสบการณ์
เออ target ลูกค้า
เป็นผู้ใหญ่หน่อยแล้วไงทำงานสักหน่อยไหมน่าจะแบบ
เหมือนดูแล้ว get อะเหมือนมุกมุกรุ่นเรา
เออ มันไม่เชิงมุกแต่แบบเรื่องบางอย่างแบบมันจะมีฉากที่แม่มาพูดอะไรหลายๆอย่างในประเด็นผู้หญิงมันเจออย่างงู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นน่ะเขาคิดว่า
อืม ใช่
จะต้องเป็นผู้ใหญ่ในวัยทำงานหน่อยนะที่จะรู้สึกอินกับคำพูดตรงเนี้ยถ้าเด็กอาจจะยังแบบนึกไม่ออก
อืม เหมือนเราไม่เคยเจอ
เออ
เออ เหมือนเราไม่เคยเจอเราก็จะไม่ได้อินบางอย่างที่แม่บอกว่าต้องเลี้ยงลูกต้องอุ้มท้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเออดราม่าได้ไม่สุดในใจเรา
เออเออก็ต้องเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อย เออเนาะก็นั่นแหละก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังทุกคนไปดูกันมาบ้างไหมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยด้วยกันได้นะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่ตั้งฟังไฟมันลีของเราไปดูบาร์บี้เรามีความเห็นยังไงบ้าง
อืม อืม
<laughs> คิดเหมือนกันไหมหรือคิดต่างยังไงเนาะพูดคุยกัน
ใช่ <laughs>
จริงๆอยากชวนคุยโอเพนไฮเมอร์ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรคลิปนี้เป็นคลิปของบาร์บี้
ต้องไปดูเพิ่ม
เออนี่เนาะวันนี้เช้าวันจันทร์ชิวๆนะบาร์บี้ทุกคนฟังเสร็จแล้วไปดูบาร์บี้
เออ เออโอเคค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ตอนเช้าที่เราเอ่อเปิดด้วยการรีวิวบาร์บี้นะคะทิ้งท้ายไปในเดือนกรกฎาคมนะคะก็หมดกันไปแล้วธีม My Value Myself นะคะเดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมเราจะมีธีมเอ่อครบรอบหนึ่งปีนะคะแล้วก็มีเรื่องเล่าเขาการเงิน
เรื่องเล่า เออ <laughs> ใช
<laughs> มาอีกครั้งกับครบหนึ่งปี
่ เออ
เวอร์ไป ไปยังมีอยู่ โอเควันนี้ไปทำงานกันค่ะสามสิบเอ็ดวันหยุดหรือเปล่า
<laughs> โอเคค่ะ
ยังมีคนทำงานอยู่ไหมโอเคค่ะบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย